มาจ้า มื้อนี้กินส้ม คิดอยากแอปริคอต เขาเอิ้นแอปริคอต ลูกแบบ ลูกเขียวๆ นี่ก็มีแก่นๆ กินกับไอ้น้ำปลาหวาน เข้ากันค่ะ ในมันสิเป็นแบบ หมากอันที่เขาเฮ็ดไอ้ เขาเอิ้นหยัง ขนม ในขนมจีนน่ะจ้ะ ไอ้ห่อน้อยๆ นะ คือลูกอมอะ แล้วมันก็สิเป็นหน่วย เนาะ ที่เฮาคิดว่าบักทัน บ่แม่นบักทัน มันเป็นแอปริคอต กรอบดีขนาด เปรี้ยวๆ แม่นบ่ เอามากินกัน ยังแซ่บ ถ้าอยู่เมืองนอกเขาก็เอาไปเฮ็ดแยมจ้ะ แยมแอปริคอต สะใจ บ่ต้องง้อบักม่วงเลย ช่วงนี้ผลไม้กำลังได้ กำลังหลายเต็มเลย สตรอเบอรี่แน่ เชอร์รี่ บลูเบอร์รี่ เต็มเลยจ้ะ แซ่บคัก ส่วงบ่บาด โอ้ย ส้มอยู่เด้อ อย่าว่าบ่ส้มนะ ส้มจ้ะ